ต้องมาเล่นหรอกนะ ต้องมาเล่นนะ ต้องมาเล่นนะ เอาเพชรหมุนแล้วเอารถหมุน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 อยากขึ้นก็ปิดนะลูกปิดบ่เบิ้งก็ปิดตัว พี่พลอยคือบ่ขับถ้าน้องขี่แน่ พี่พลอยขับดู ฮะ ขับดูลูกขับดู พี่พลอยขับเป็นไหมเอาน้องเพชรขับเป็นบ่ลูกเอาน้องเพชรขับเด้อ เอาสตาร์ทก่อนลูกกดสตาร์ทกดสตาร์ทก่อน กดสตาร์ทก่อนนี่ไงเอาเหยียบเหยียบค่ะเหยียบเหยียบนะเอาเหยียบนะ เอาเลี้ยว เอาเลี้ยว เหยียบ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 ให้มันไปอ่ะ เอามันหมดแบตแล้วลูก นี่ไง นี่ไง นี่ไงถอยมาก่อน เอาเหยียบไปเหยียบเอาขาลงเนี่ยเอาขาลงอย่างนี้เขาเรียกว่าเหยียบ
รถ
เอาขาเหยียบอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้ลูกอย่างนี้ เห็นไหมเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ เหยียบเหยียบไม่ต้องไปกดตรงนั้นค่ะ เหยียบตรงนี้เลยหนูเหยียบไปเหยียบไป นั่นแหละแล้วก็มองหน้ามองมันจะชนตาน่ะมองไป มองไปลง เหยียบลง
เหยียบหมู
มันเจ็บหู
เหยียบหมู
ไม่ใจเจ็บหูนะ เอา ได้นะเอาพี่พลอยขับเอาพี่พลอยขับสลับกัน เอาพี่พลอยขับเอาหนูนั่งตรงนี้เอาขาเข้ามาพอเหยียบเข้าไปเหยียบไปเลย เหยียบตรงนี้
หัว
ไปหากล่องดาบไปหาคนเขาคงเกิด
อุ้ยกระบอกรู้ว่าหนาคนนี่หนีเนาะ กระบอกนี่ละ เหยียบเข้าไปลูกเหยียบไป คือเป็นรวมๆเลยนี่ เบิ่งหายายถวดมาถวด โอ้ยบ่ไปคือบ่ไปน้องเพชรน้องพลอยคือทางฝุ่นเอาพี่เอาพี่เอาพี่ก่อน
เยอะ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 
ดูสิทวดมีอะไรในนั้น ทวดดูซิ ดูซิ
ว่าจับ ว่าจับ
โอ้ย จับเลยโอ้ย จะจับนะ ว้าย มันกินอะไรอะลูก ว้า โอ้ยยังเข้าไปยังลูกมันแคบปานนั้นไหม ออกมาออกมาเร็ว เอาผู้ใดน่ะไอ้โสมาแล้วพุดไอ้โสมาแล้ว พุด เอาแม่นตายยังมาเก็บใช่ไหมพุดเดี๋ยวเห็นบ่
ว่ากูเหลียง
นั่นล่ะมันเหลียงมันแต่แกล้งไม่ต้องอื่นไหม คือมันแกล้งเดี๋ยวเห็นบื้อ
โสไปโสไป